มา คุณเคยมีเกี๊ยวทอดในดวงใจไหมครับ ของผมเป็นเกี๊ยวทอดปลาที่มีเอกลักษณ์คือมีจุดแดงอยู่บนเกี๊ยวทุกชิ้น และไอ้จุดแดงนี่แหละครับทำให้รสชาติคืออร่อยมากๆ แบบเต็มสิบให้สิบเอ็ดเลยคุณ ร้านนี้บรรยากาศดีมากวิวติดทะเลอยู่ตำบลท่าฉลอมจังหวัดสมุทรสาครครับ เมนูนี้ผมเจอโดยบังเอิญจากการที่ไม่รู้จะสั่งอะไร เลยสั่งของกินง่ายๆ กินเล่นๆ ก็เลยกลายเป็นเกี๊ยวอันนี้แหละครับ พอมาเสิร์ฟผมสังเกตเห็นความแปลกประหลาดก็คือเกี๊ยวทุกแผ่นจะมีจุดแดงๆอยู่บนเกี๊ยวหมดเลย แล้วพอหยิบเกี๊ยวจิ้มน้ำจิ้มแล้วเอาเข้าปากนะ โอ้โห คุณฝั่งที่มีจุดแดงนะ texture คือกลายเป็นเนื้อปลาที่มีความนุ่มนิ่มและมีกลิ่นปลาชัดมากๆ แล้วพอคำถัดมาฝั่งหางเกี๊ยวที่ไม่มีจุดแดง มันตรงข้ามเลยอะทั้งหอมทั้งกรอบการทอดแบบยังกับข้าวเกรียบมโนราที่เรากินเลยอะอร่อยมาก เป็นเกี๊ยวปลาทอดที่ประทับใจเพราะมีทั้งความกรอบอยู่ฝั่งหาง และมี texture ที่มีความนุ่มเป็นเนื้อเป็นหนังอยู่ฝั่งหัวสีแดงๆคือชอบมากอะและนี่คือร้านเจ๊ไพริมเขื่อนครับอยู่ท่าฉลอมจังหวัดสมุทรสาครเกี๊ยวปลาท่าฉลอมโคตร the best เต็มสิบให้สิบเอ็ดเลยคุณดีจริงว่ะ